นี่เป็นหาดหน้าหาดจอมเทียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินดูรอบๆ บริเวณเลียบชายหาดจอมเทียนหลังมีพายุเข้าทั้งคืน เมื่อคืนนี้ทำให้ฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะครับ น้ำท่วมบางพื้นที่ของพัทยาจอมเทียนนะครับ หลายคนก็เจอวิกฤตน้ำท่วมเลยก็ว่าได้ แต่เย็นวันนี้ก็ยังมีคนมาเดินออกกำลังกายบ้าง แต่ไม่ได้เยอะเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมานะครับ แต่วันนี้ตอนเย็นก็ถือว่าอากาศยังแจ่มใสอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆเลียบหาดกันเรื่อยๆไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ วิวธรรมชาติ ถือว่าสวยมากนะครับ วิวของจอมเทียนช่วงนี้ ดูสิครับอากาศ บรรยากาศโดยรอบของวันนี้เลียบหาดจอมเทียน สวยน่าท่องเที่ยวมากเลยนะครับ ใครมีพอที่จะมีเวลาว่างแวะมาเที่ยวได้นะครับ จอมเทียนชลบุรีพัทยาสามารถเที่ยวได้นะครับ แต่ต้องปฏิบัติตามกฎของรัฐบาลนะครับ ที่บอกว่าเคอร์ฟิว3 ทุ่มนะครับ ชายหาดก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เที่ยวได้เล่นน้ำได้นะครับ นั่งชายหาดได้ แต่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์และห้ามจับกลุ่มกันนะครับ เพื่อรักษามาตรการโควิดในช่วงนี้อยู่นะครับ แต่ก็ยังถือว่าใครที่ต้องการพักผ่อนนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวได้นะครับ เมื่อกี้เราเดินอยู่ตรงหน้าชายหาดจอมเทียนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปทางด้านชายฝั่งของดงตาลบ้างนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง มันสามารถอยู่เดินทะลุกันได้ครับ เพราะว่าชายหาดนี้จะอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันเลยก็ว่าได้นะครับ คือเดินผ่านแยกนี้ก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศตอนเย็นของฝั่งดงตาลจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราก็เดินมาถึงทางเชื่อมระหว่างหาดจอมเทียนกับหาดดงตาลแล้วนะครับ ซึ่งจะมีป้อมตำรวจขั้นกลางอยู่จะสังเกตฝั่งขวามือจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับ ตรงไปนี่คือจะเป็นหาดยินยอมนะครับถนนเส้นนี้สามารถทะลุหาดยินยอมได้เลยนะครับ รถสามารถสัญจรได้นะครับ ทั้งรถใหญ่มอเตอร์ไซค์จักรยานเดินไม่ไกลนะครับ เป็นถนนเลียบชายหาดครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตรงนี้ก็ถึงดงตาลแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหาดดงตาลบีชแล้วนะครับ จะเป็นลานที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สวยงามไม่แพ้กันเลยครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ต้องการที่จะมาเที่ยว ก็สามารถมาได้นะครับ อยู่ติดหาดจอมเทียนเลยครับ สวยนะครับ บรรยากาศถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูหาดดงตาลบีชนะครับ คร่าวๆว่าเป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศช่วงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับถนนเส้นนี้เป็นถนนเลียบหาดสามารถตัดไปหาดยินยอมได้ครับ ทางชายฝั่งพระตำหนักได้นะครับ แต่ต้องเช็คเวลาเปิดปิดของถนนนี้ให้ดีนะครับ เพราะเขาจะมีเวลาเปิดปิดนะครับ เขาไม่ได้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รถที่จะสัญจรไปได้ต้องดูเช็คเวลาให้ดีครับ เราเอาบรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังจากพระอาทิตย์ตกแล้ว ยอมรับว่าบรรยากาศสวยมากครับ ทางฝั่งจอมเทียนวันนี้ท้องฟ้าสีฟ้า สีฟ้าครามสวยมากครับ ใครมาวันนี้คือไม่ผิดหวังเลยจริงๆครับ ดูบรรยากาศโดยรอบมานะครับ เราเก็บมาฝากครับ ในช่วงเวลาประมาณ 5 โมง 6 โมงเย็นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยบรรยากาศยามเย็นของหาดจอมเทียนด้วยรูปสวยๆครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปดีๆมาฝากอีกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ